เชื่อไหมครับว่า โลกเราเคยมีการดีลแลกดินแดน เพราะต้องการเครื่องเทศมาแล้ว
ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ใช่ครับ ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องตลก แต่ว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้ จะพาไปสำรวจหนึ่งในการแลกเปลี่ยนที่ ถ้ามองย้อนกลับไปตอนนี้ อาจจะดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผลที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ได้
เป็นการแลกกันระหว่างเกาะเล็ก ๆ ที่ตอนนี้แทบไม่มีใครรู้จักแล้ว กับดินแดนที่ต่อมากลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลก
ใช่เลยครับคำถามก็คือ อะไรทำให้เครื่องเทศเม็ดเล็ก ๆ เนี่ย มันมีค่ามหาศาลขนาดนั้น แล้วอะไรคือเบื้องหลังการตัดสินใจที่เปลี่ยนโฉมหน้าแผนที่โลกไปตลอดกาล
ค่ะ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์การค้าธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือเรื่องของอำนาจ การต่อสู้เพื่อการผูกขาด และที่สำคัญเลยคือวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันสุดขั้วระหว่างสองมหาอำนาจในยุคนั้น
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ลูกจันเทศเคยมีมูลค่าสูงกว่า Manhattan ในสายตาของคนยุคนั้นได้
ใช่ค่ะ เราจะไปหาคำตอบกัน
เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ต้องย้อนภาพกลับไปในยุโรปช่วงศตวรรษที่ 17
อืม
ซึ่งเป็นยุคที่ยังไม่มีตู้เย็นนะครับ การถนอมอาหารเป็นเรื่องที่ยากมาก เนื้อสัตว์ที่เก็บไว้นานๆก็มีกลิ่น แล้วก็รสชาติที่แบบว่า
แย่สุด
แต่มีสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่ารสชาติอาหารอีกนะครับ
ๆ อะไรครับ
คือการระบาดของกาฬโรคหรือ Black Death ค่ะ ตอนนั้นคนยุโรปล้มตายกันเป็นเบือเลย บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความกลัว ความสิ้นหวัง
พอคนเราสิ้นหวังมาก ๆ ก็ต้องหาที่พึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และท่ามกลางความโกลาหลนั้นเอง ก็มีสิ่งหนึ่งที่ถูกเชื่อกันว่าเป็นเหมือนยาทิพย์เป็นยาวิเศษที่สามารถป้องกันกาฬโรคได้
อ๋อ
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ ลูกจันเทศหรือนัทเมกนี่เอง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งความเชื่อนี้มันอาจจะไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันก็จริงนะคะ แต่ในยุคที่คนตายกันทุกวัน แค่ความเชื่อก็มีพลังมหาศาลแล้ว
พลังของความเชื่อนี่แหละครับ ที่ทำให้ความต้องการลูกจันเทศพุ่งสูงขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ แต่ปัญหาสุดคลาสสิกเลยคือ ของที่คนต้องการมาก
ก็มักจะเป็นของที่หายากสุด
ตอนนั้นทั้งโลกมีต้นจันเทศขึ้นอยู่แค่ที่เดียวเท่านั้น คือบนเกาะเล็กๆ ไม่กี่แห่งในหมู่เกาะบันดา หรือที่เรียกกันว่า Spice Islands ในอินโดนีเซียปัจจุบัน
ๆ ไม่มีที่อื่นเลยจริงๆ
ไม่มีเลยครับ
นี่ก็เข้าหลักเศรษฐศาสตร์ง่าย ๆ เลยนะคะ พออุปทานหรือ supply มีจำกัดแบบสุดขั้ว ในขณะที่อุปสงค์หรือ demand พุ่งทะยานเพราะความกลัวตาย ราคามันก็เลย
ไม่ใช่แค่แพงธรรมดาครับ แต่มันแพงแบบบ้าคลั่งไปเลย มีบันทึกไว้เลยนะครับว่าราคาของลูกจันเทศในยุคนั้น แพงกว่าทองคำเมื่อเทียบกับน้ำหนักปอนด์ต่อปอนด์
แพงกว่าทองคำแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่ในแหล่งข้อมูลยังมีรายละเอียดที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก เขาบอกว่าลูกจันเทศแค่หนึ่งกำมือที่ลอนดอน สามารถเอาไปซื้อบ้านหลังใหญ่ ๆ ได้สบายๆ หรือทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งมีเงินใช้ไปได้ทั้งชีวิตเลย มันคือสินทรัพย์ที่พลิกชีวิตคนได้จริง ๆ ครับ
พอสินค้ามันมีค่าขนาดนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องของอาหารหรือการแพทย์อีกต่อไปแล้วนะครับ
กลายเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้ว ใช่ค่ะ ใครก็ตามที่ควบคุมหมู่เกาะบันดาได้ ก็เท่ากับว่าคนนั้นได้ควบคุมบ่อน้ำมันแห่งศตวรรษที่ 17 เอาไว้ในมือ สามารถกำหนดชะตากรรมทางเศรษฐกิจของทั้งยุโรปได้เลย
เมื่อเดิมพันมันสูงขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีสงครามแย่งชิงกัน แล้วใครคือผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในสนามนี้ล่ะครับ
ตัวละครเอกของเรื่องนี้เลยก็คือบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ VOC ค่ะ
อ๋อ VOC นี่เอง ได้ยินชื่อบ่อยๆ แต่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าบริษัทนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ต้องขยายความกันว่า VOC ไม่ใช่แค่บริษัทธรรมดาธรรมดานะคะ ถ้าเราเอามูลค่าของบริษัทที่พีคที่สุดในประวัติศาสตร์มาเทียบกัน VOC ในจุดสูงสุดมีมูลค่ามากกว่าบริษัท Apple Google แล้วก็ Amazon ในยุคเราเอามารวมกันเสียอีก
โห ใหญ่กว่า Apple Google Amazon รวมกันอีก นี่มันบริษัทหรือจักรวรรดิกันแน่ครับเนี่ย
มันก้ำกึ่งมากค่ะ เพราะนี่คือองค์กรเอกชนที่มีกองทัพเป็นของตัวเอง มีสิทธิ์ประกาศสงคราม ทำสนธิสัญญา หรือสร้างอาณานิคมได้เหมือนเป็นประเทศประเทศหนึ่งเลยทีเดียว
และเป้าหมายของ VOC ที่มาถึงหมู่เกาะบันดานีคืออะไรครับ
เป้าหมายเดียวของพวกเขาคือการผูกขาดโดยสมบูรณ์ หรือ total monopoly ค่ะ
ไม่ใช่แค่ 90 หรือ 99%
ไม่ใช่ค่ะ ต้อง 100%เท่านั้น พวกเขาทุ่มกำลังทั้งกองเรือและกองทัพเข้ายึดครองเกาะต่างๆ ในหมู่เกาะบันดา ใช้วิธีการที่โหดเหี้ยมมากๆกับคนพื้นเมือง เพื่อควบคุมการผลิตทั้งหมดไว้ในกำมือ
ฟังดูเหมือนแผนการของพวกเขากำลังจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แต่ในเรื่องราวมันมักจะมีจุดพลิกผันเสมอ
ใช่ค่ะ ในกรณีนี้มันคือปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตกของ VOC ปัญหานั้นก็คือเกาะเล็กๆ ที่ชื่อว่าเกาะรัน หรือพูลารัน
เกาะรัน
เกาะรันนี้เล็กมากนะคะ เล็กจนแทบจะหาไม่เจอบนแผนที่ แต่ดันเป็นเกาะที่อังกฤษยึดครองเอาไว้ได้ตั้งแต่ปี 1616
อ๋อ มีอังกฤษเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ และการมีอยู่ของอังกฤษบนเกาะนี้ แม้จะเป็นแค่จุดเล็กๆ ก็เปรียบเสมือนรอยรั่วในเขื่อนที่ VOC พยายามสร้างขึ้นมา มันคือก้างชิ้นใหญ่ที่ขวางคอของชาวดัตช์อยู่
หมายความว่าตราบใดที่อังกฤษยังอยู่บนเกาะรัน พวกเขาก็ยังสามารถนำลูกจันทน์เทศออกไปขายได้ ทำให้แผนการควบคุมราคาของ VOC ไม่สมบูรณ์แบบ 100%อย่างที่ต้องการถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ สำหรับนักผูกขาดแล้ว 99%คือความล้มเหลว การมีคู่แข่งแม้จะรายเล็กแค่ไหน ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ มันบ่อนทำลายอำนาจในการควบคุมราคาของพวกเขา
ดังนั้นในมุมของ VOC การกำจัดอังกฤษออกจากเกาะรันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องกำไรขาดทุนอีกต่อไป
มันคือการบรรลุเป้าหมายสูงสุดขององค์กร คือการปิดเกมนี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
และแน่นอนว่าความขัดแย้งนี้มันก็นำไปสู่การสู้รบกันอย่างดุเดือดหลายครั้งระหว่างกองเรือของดัตช์และอังกฤษ
สู้กันแทบเป็นแทบตายเลยนะคะ เพื่อแย่งชิงเกาะเล็กๆ ที่อยู่ห่างบ้านตัวเองไปครึ่งค่อนโลก
ซึ่งพอรบกันไปเรื่อยๆ มันก็ทั้งเหนื่อยทั้งเปลืองเงินจนสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็คิดว่า
เรามาเจรจากันดีกว่า
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่นำไปสู่ข้อเสนอที่โลกต้องจารึกไว้เลย ข้อเสนอของดัตช์นี่เรียกว่าถ้าไปเล่าให้ใครฟังตอนนี้คงไม่มีใครเชื่อแน่ ๆ ครับ เขาบอกว่าเอางี้ เรายกดินแดนอาณานิคมของเราในอเมริกาเหนือ ที่เราเรียกกันว่า New Amsterdam ให้พวกคุณไปเลย ขอแค่เกาะรันเกาะเดียวพอ
มันบ้ามากนะคะ แลกแผ่นดินทั้งผืนกับเกาะจิ๋วเกาะเดียว
บ้ามาก ๆ ครับ
ถ้ามองจากมุมของเราในปัจจุบัน มันก็ดูบ้าจริง ๆ นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราลองสวมบทเป็นผู้บริหาร VOC ในศตวรรษที่ 17 มันคือการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมาก
ยังไงครับ
คือพวกเขากำลังมองไปที่กระแสเงินสดมหาศาลตรงหน้า ลูกจันทน์เทศคือทองคำคือน้ำมัน พวกเขายอมแลกทุกอย่างเพื่อปิดดีลการผูกขาดนี้ให้ได้
ส่วนนิวแอมสเตอร์ดัมในสายตาของพวกเขาล่ะครับ ตอนนั้นเป็นยังไง
ตอนนั้นน่ะเหรอคะ
ตามที่แหล่งข้อมูลระบุก็คือนิวแอมสเตอร์ดัมเป็นแค่สถานีการค้าขนสัตว์เล็ก ๆ ที่ค่อนข้างรกร้าง เต็มไปด้วยหนองน้ำ ไม่ได้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอะไรมากมายเลย เมื่อเทียบกับกำไรจากเครื่องเทศ
มันคือสินทรัพย์ที่แทบจะไม่มีมูลค่าในสายตาของชาวดัตช์ในตอนนั้นเลยค่ะ
อืม
ใหม่ ๆ ที่กำลังจะมาเปลี่ยนโลก แต่ในขณะเดียวกันฝั่งอังกฤษกลับมองเกมนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
แล้วเกมของอังกฤษที่ว่านี่มันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่บ้างครับ
มี 2 ประเด็นหลักๆ ที่สำคัญมากๆ ค่ะ ประเด็นแรกคือ ยุทธศาสตร์การเชื่อมต่อแผ่นดิน
เชื่อมต่อแผ่นดิน
ค่ะ ต้องนึกภาพแผนที่อาณานิคมในอเมริกาเหนือตอนนั้นก่อนนะคะ อาณานิคมของอังกฤษถูกแบ่งเป็นสองส่วน คือกลุ่มอาณานิคมทางตอนเหนือ กับอาณานิคมทางตอนใต้ แล้วดินแดนนิวอัมสเตอร์ดัมของดัตช์ก็ตั้งอยู่ตรงกลางขวางคอพวกเขาอยู่พอดีเป๊ะ
อ๋อ เหมือนกับว่ามีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หายไปทำให้ภาพรวมมันไม่สมบูรณ์
ใช่เลยค่ะ และจิ๊กซอว์ชิ้นนี้มันสำคัญมาก เพราะการได้นิวอัมสเตอร์ดัมมาไม่ใช่แค่การเชื่อมแผ่นดินให้เป็นผืนเดียวกัน แต่มันคือการกำจัดกันชนที่เป็นของศัตรูออกไปทำให้การส่งกำลังบำรุง การป้องกันและการขยายอิทธิพลในอนาคตง่ายขึ้นมหาศาล
เป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตเลย
ใช่ค่ะ นี่คือเหตุผลข้อแรก แล้วข้อที่ 2 คือ การลดภาระและจัดสรรทรัพยากรใหม่
อืม
การรักษาเกาะรานเอาไว้มันมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ อังกฤษต้องส่งกองเรือรบข้ามโลกไปคอยปกป้องเกาะเล็กๆ เกาะเดียว ที่โดนล้อมโดยศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าอย่าง VOC ตลอดเวลา
เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าแล้วก็เสี่ยงมาก
ค่ะ การยอมสละเกาะรันไป ก็เท่ากับว่าพวกเขาสามารถถอนทรัพยากรทางทหารมหาศาลนั้น กลับมาแล้วไปโฟกัสกับการพัฒนาอาณานิคมในอเมริกา ซึ่งเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขาได้เต็มที่
สรุปก็คือ อังกฤษยอมสละกำไรมหาศาลในปัจจุบัน จากลูกจันทน์เทศ
เพื่อแลกกับความมั่นคงและศักยภาพทางยุทธศาสตร์ในอนาคตบนทวีปอเมริกา เป็นการเดิมพันที่มองการไกลมาก
เป็นการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่และชาญฉลาดมากครับ
พวกเขามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ชาวดัตช์มองข้ามโดยสิ้นเชิง ดัตช์มองว่านิวแอมสเตอร์ดัมเป็นแค่ที่ดินรกร้าง แต่อังกฤษมองเห็นว่ามันคือประตูสู่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป
และแล้วการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์นี้ก็มาถึงบทสรุปครับ ในปีคศ 1667 ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาเบรดา ปิดดีลการแลกเปลี่ยนนี้อย่างเป็นทางการ
เนเธอร์แลนด์ได้ครอบครองเกาะรันสมใจ ส่วนอังกฤษก็ได้ดินแดนรกร้างในอเมริกามาครอบครอง
ในวันนั้นชาวดัตช์คงจะเฉลิมฉลองกันยกใหญ่เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ เพราะในที่สุดพวกเขาก็บรรลุเป้าหมายสูงสุด ในการผูกขาดตลาดลูกจันทน์เทศได้สำเร็จ แต่กาลเวลากำลังจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินที่แท้จริงของดีลนี้
ใช่ครับ ทันทีที่สัญญาลงนาม อังกฤษก็เข้าครอบครองนิวอัมสเตอร์ดัม และได้เปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อเป็นเกียรติแก่ดิวค์แห่งยอร์ก กลายเป็นชื่อที่คนทั้งโลกคุ้นหูเป็นอย่างดีในปัจจุบันว่า NewYork
และพื้นที่ใจกลางสำคัญของดินแดนนั้น ก็คือเกาะที่เราเรียกกันว่า Manhattan นั่นเอง
แล้วฝั่งผู้ชนะในวันนั้นอย่างดัตช์ล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นกับขุมทรัพย์ของพวกเขา
มันเป็นบทสรุปที่พลิกผันชนิดที่น่าจะเจ็บปวดที่สุดเลยค่ะ
ยังไงครับ
เพราะหลังจากที่เนเธอร์แลนด์ทุ่มเททุกอย่างเพื่อการผูกขาด เวลาผ่านไปไม่นาน ก็มีนักพฤกษศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง แอบลักลอบนำเมล็ดพันธุ์และต้นอ่อนของต้นจันทเทศออกจากหมู่เกาะบันดาไปได้สำเร็จ
อ้าว
แล้วก็นำไปปลูกในอาณานิคมของฝรั่งเศสที่อื่น ซึ่งนั่นก็เท่ากับการทำลายเงื่อนไขสำคัญที่สุดที่ทำให้ลูกจันทเทศมีค่ามหาศาล
นั่นก็คือการมีแหล่งผลิตเพียงแห่งเดียวในโลก
ใช่ค่ะ พอความลับรั่วไหล การผูกขาดก็สิ้นสุดลงทันที
ถูกตั้งครับ พอลูกจระเข้สามารถปลูกที่อื่นได้ อุปทานก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล มูลค่าของมันที่เคยแพงกว่าทองคำก็ดิ่งเหวลงอย่างรวดเร็ว
แล้วเกาะรันนะคะ
เกาะรันที่เนเธอร์แลนด์เคยต่อสู้แย่งชิงมาอย่างยากลำบาก ก็กลายเป็นแค่เกาะที่เงียบสงบและถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลก
ในขณะที่ภาพที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงก็เกิดขึ้นอีกฟากหนึ่งของโลก Manhattan ที่อังกฤษได้มา ท่าเรือน้ำลึกตามธรรมชาติของมัน กลายเป็นประตูสู่ทวีปอเมริกาเหนือ การค้าขายหลั่งไหลเข้ามา
ผู้อพยพก็หลั่งไหลเข้ามา
มันกลายเป็นหม้อหลอมทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจที่เติบโตแบบก้าวกระโดด จนกลายเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกอย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้
ส่วนทางกับเกาะรันที่ค่อยๆ ถูกลืมไปตามกาลเวลาอย่างสิ้นเชิง มันเป็นภาพที่คอนทราสต์กันมากจริง ๆ ครับ
เรื่องนี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการประเมินมูลค่าหรือ valuation
อืม
เนเธอร์แลนด์ประเมินมูลค่าโดยมองจากปัจจุบัน พวกเขามองเห็นตัวเลขกำไรที่จับต้องได้จากลูกจันทน์เทศ ในขณะที่อังกฤษประเมินมูลค่าโดยมองจากอนาคต
พวกเขามองเห็นศักยภาพทางยุทธศาสตร์ของที่ดินผืนหนึ่ง ที่อาจจะยังไม่ทำเงินในวันนี้ แต่มีโอกาสเติบโตไร้ขีดจำกัดในวันข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราก็ได้สรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ไว้อย่างเฉียบคมมากครับว่า กระแสเงินสดที่หอมหวานในวันนี้ อาจไม่ยั่งยืนเท่ากับยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องสำหรับวันข้างหน้า
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าการยึดติดกับความสำเร็จในปัจจุบันมากเกินไป อาจทำให้เราตาบอดต่อโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตได้
มันไม่ใช่ว่าการตัดสินใจของดัตช์โง่นะครับ ในยุคของพวกเขา มันเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมากตามข้อมูลที่มี
แต่พวกเขาแค่พ่ายแพ้ให้กับสิ่งที่คาดไม่ถึง นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของโลก
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวที่น่าทึ่ง จากความต้องการเครื่องเทศเม็ดเล็ก ๆนำไปสู่ความขัดแย้งของสองมหาอำนาจ และจบลงด้วยการแลกเปลี่ยนดินแดนที่ให้กำเนิดมหานคร NewYork ขึ้นมา
เรื่องราวนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะว่า สิ่งที่ดูมีค่ามหาศาลในยุคหนึ่ง อาจกลายเป็นของธรรมดาสามัญในอีกยุคหนึ่งได้
และในทางกลับกัน สิ่งที่ถูกมองข้ามว่าไร้ค่าในวันนี้ อาจกลายเป็นขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดในวันข้างหน้า
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อค่ะ
ครับ
ในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลและเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีลูกจันทน์เทศอะไรบ้างที่เราอาจกำลังให้คุณค่ากับมันมากเกินไป และมี Manhattan ผืนไหนที่เป็นเพียงที่ดินรกร้างในสายตาคนส่วนใหญ่ แต่แท้จริงแล้วอาจเป็นยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับอนาคตที่เรากำลังมองข้ามไปอยู่หรือเปล่าคะ